มาทูลถวายให้กับพระองค์ท่านได้แล้วพะยะค่ะ
หยุด ดี ศึกครั้งนี้เจ้ามีชัยชนะ เพราะฉะนั้นการประหารชีวิตของมึงจะยกเลิก อย่าให้มีครั้งหน้าอีกต่อไป มึงไปพ้นหน้ากูซะ ไป
ขอบพระทัยพี่ครับ
ทูลลา
ขอบใจมากเพื่อนไปก่อน
ขอบใจ ไป ไปเพื่อน
มองอะไร
เฮ้ย
จะกินไส้ลิเกไง
มานั่งดูลิเก
มันมองกูอ่ะ
ดูแม่เขาเป็นใครอ่ะ
บา
ไม่รู้
ขอบใจนะศึกครั้งนี้มีชัยชนะก็เพราะเจ้า ความแค้นของข้าคงได้ชำระสักที เอาสิ ต้องการสิ่งใด เว้นไว้แค่ดาวและเดือนเท่านั้น ที่ข้าหาให้เจ้าไม่ได้
ชัยชนะในครั้งนี้กระหม่อมฉันธาดา ไม่ต้องการสิ่งใดมากมายพะยะค่ะกระหม่อมฉันต้องการเพียงแค่ งานแต่งงานเท่านั้นเองนะพะยะค่ะ
<laughs> งานแต่งงาน พอชนะศึกกลับมาก็อยากจะเป็นฝั่งเป็นฝาเลยนะ อ่ะ ข้าจะประทานให้ แต่ข้าอยากจะรู้ ใครเป็นเจ้าสาวผู้โชคดี
อยู่ทางด้านพระหัตถ์ด้านขวาพระองค์ท่านพะยะค่ะ
แนะนำตัวแม่นาง
ขอให้พระองค์ ทรงพระเจริญเพคะ
ยินดีที่รู้จัก ขอบคุณครับ ขอบคุณจ้ะ
ขอบคุณนะครับ มอบรางวัลให้กับ เพชรทองหยอดของเรา
ครับขอบคุณครับ รูปก็งาม เจ้าชื่ออะไรจ๊ะ
หม่อมฉันขวัญพิรมเพคะ
นามก็ยังเพราะ <laughs> ขวัญพิรม เจ้านี่มันตาแหลมจริงๆแม่นาง ถ้าอยากจะรู้ว่าเจ้าเป็นคนแผ่นดินใด
หม่อมฉันเป็นคนแผ่นดินพรหมนครเพคะ
คนพรหมนคร ไม่เป็นไร แผ่นดินศัตรู ข้าจะ ไม่ถือโทษ และรับเจ้า ไว้เลี้ยงดูในแผ่นดินของเรา ถ้าอยากจะรู้เจ้าเป็นลูกใคร
หม่อมฉันเป็นสายเลือด ของเสด็จพ่ออธิราชเพคะ
ธิราช
สร้างความโกรธแค้นครับ
ธิราชใช่ไหมฮะ
ยังจำฝังใจตั้งแต่เด็กจนโตนะครับ
ทานเย็นกันก่อนพระเจ้าค่ะ
พระองค์ท่าน
ถ้าเป็นบุคคลอื่น กูจะรับมันไว้ที่นี่ แต่ถ้าเป็นลูกของอาทิราช กูไม่ต้องการ มึงก็รู้ดีว่ากูไม่ชอบ มันคือโรคศัตรูที่ทำให้กูต้องเป็นแบบนี้ ได้ มึงลองดีกับกูเอง ไอ้ทารา เจ้าคงจะตกใจมากว่าทำไมการทักทายของข้าต้องทำแบบนี้ เจ้าไม่ผิดหรอก คนที่ผิดคือพ่อเจ้า พ่อข้าต้องเสียแขน แม่ข้าต้องเสียตา ข้าที่ยังเล็ก หน้าข้าที่สภาพแบบนี้ มันไม่ใช่ของพ่อเจ้านะ
ขอเดชะ ทำไมความแค้นในอดีต คนรุ่นหลังอย่างหม่อมฉัน ถึงต้องเป็นผู้รับผิดชอบ แต่ถ้าหากความแค้นของพระองค์ สามารถลบล้างได้โดยการฆ่า ถ้าหากชีวิตของหม่อมฉันขวัญพิรมผู้นี้ สามารถลบล้างความแค้น ที่พระองค์มีต่อเสด็จพ่อของฉันได้จริงๆ ผมฉันก็ขอถวายชีวิตให้กับพระองค์ไปค่ะ
ถวายชีวิต มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ กับสิ่งที่ข้าเจอมาตลอดยี่สิบปี แต่ถ้าในเมื่อเจ้าเสนอ ข้าจะสนองเอง ไอ้ทารา ดาบของมึงยังคมอยู่หรือเปล่า
พระองค์พระยาค่ะ ได้โปรด เมตตาขวัญพิรม
มึงถามว่าดาบยังคมอยู่หรือเปล่า
ยังคงอยู่พะยะค่ะ
นี่ ถ่ายทอดคำสั่งห้ามคัดค้าน เร่งจับดาบของมึง ตัดหัวขวัญพิลมต่อหน้ากูเดี๋ยวนี้
พระองค์ ใจเย็นๆก่อนพะยะค่ะ
รถทะเบียนปตนะครับแปดห้าหกสองสิงห์บุรีขยับรถด้วยครับแปดห้าหกสองสิงห์บุรี
ผมไม่ได้
ที่แรกนึกรัก แต่กลับมาเกลียดเพราะกลัว เสนียด จันไร มึงลูกไอ้คน มหาภัยพ่อมึงนั้นได้ คมคู่ สัญชาติไอ้ลูกงูพิษ ที่พ่อมึงคิดชั่วช้า ทั้งพระบิดาและมารดา พ่อมึงยังกล้า ลบหลู่ เกล็ดของงูดู ง่ายๆมองมึงยังไง ก็งู จับตัวมันเดี๋ยวนี้ ห้ามคัดค้าน
ที่รัก ยอดหญิง
จับไว้ จะนั่งดูไปนั่น
เอาชีวิตมาทิ้ง แท้ๆฉันหมดมีผู้ ดูแล ทั้งพ่อแม่ ก็ไม่รู้ ฉันหมดทาง ที่จะเทียงไม่มีแม้เสียงอุทาน อยู่ๆก็สั่ง ประหารใจฟุ้งซ่าน หดหู่ ไม่มีใครหวัง ฟัง ปลูกเพราะเราเป็นลูกศัตรู
คำสั่งเด็ดขาด
เมื่อได้ฟัง สั่งบัญชา เหมือน ฟ้าผ่า ก็ไม่ผิด เพราะเป็นคำสั่ง ประกาศสิทธิ์ คำสั่ง ยังติดสองหู ตั้งใจไว้ กลางคืน จะขอ ชื่อ ขอ ชม หวัง อยู่ด้วยกัน กับขวัญพิรม ไม่ทัน ได้สม ได้สู่ อยู่ๆต้องจับ เธอฆ่า โทษเธอ
แสนน่า
ไม่
เอ็นดู
จับไว้
ฆ่ามันเดี๋ยวนี้
จะทำได้หรือไม่ครับเจ้าหนุ่มทอง ส่วนเจ้าชีวิตของหญิงที่รัก ทำใจไม่ได้ครับยืนงนแงครับ เป็นลมเลยครับท่านผู้ชมที่รัก
ขอเดชะพี่ค่ะตอนนี้ไอ้ทาเป็นลมไปแล้วพระองค์ท่าน
นำมันไปปฐมพยาบาลถ้าฟื้นเมื่อไหร่ขึ้นเฝ้าด่วนไป
นี่ครับ
ไปรีบพาเพื่อนมันไป
ดีนะว่าเป็นลมถ้าเป็นพายุน่ากลัวกว่านี้
นี่ใครพาใครไปกันแน่วะเนี่ย
ไม่คิดเลยว่าทหารกูจะอ่อนแอ กับแค่ผู้หญิงแค่คนเดียวเท่านั้น ทำอะไรไม่ได้
พระองค์ท่าน ได้โปรดเมตตาผมฉันสักครั้ง ผมฉันไม่รู้เรื่องอะไรด้วย ได้โปรดเห็นใจผมฉันด้วย
ไม่รู้เรื่องนั่นเหรอ <laughs> ไม่รู้เรื่อง กูชอบคำพูดคำนี้เหลือเกิน เพราะอะไรนะ เพราะคำพูดนี้ เคยใช้กับพ่อมึงมาก่อน แต่เสียดายซะด้วย พ่อมึงดันไม่ให้ เพราะฉะนั้น กูจะไม่ฆ่ามึงหรอก ให้มึงอยู่อย่างทรมาน จะดีกว่า <laughs> มึงจับตัวมันไว้นะ
ไม่ได้โปรด ได้โปรดเมตตาผมฉันสักครั้ง
กูมีของขวัญไปให้พ่อมึงดู
ไม่
จะสักหน้ามึงว่า อีหญิงกาลกินี ว่ายามใดที่พ่อมึงเห็นน่ะ จะได้รู้ไง ว่าความเจ็บปวดเนี่ย
สักตัวบนใบหน้าครับฝากตารัก เพราะความแค้น ตั้งแต่ยังเยาว์จนโตไม่เคยลืม
มึงนำร่างที่ไร้วิญญาณของมัน กลับยังริพรมนคร ถ้าเย็นนี้กูยังปะหน้ามันอยู่แล้วก็ มึงฆ่ามันแน่
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง